สวัสดีค่ะ FahSharnatda สิริยงค์นะคะ วันนี้ฟ้าออกมาสรุปคอร์สให้จักรวาลทำงานให้ของครูพี่ตุ้ม ทั้งหมดจะมี 33 คลิปเสียง ถ้าใครอยากดูเวอร์ชั่นฉบับเต็ม สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ บทที่ 1 ให้จักรวาลทำงานให้ กฎแห่งจักรวาล คือกฎที่ใหญ่ที่สุดที่คุ้มครองทุกคนบนโลกใบนี้กฎจักรวาลถึงแม้ทุกคนบนโลกใบนี้จะไม่รู้จัก แต่ทุกคนบนโลกใบนี้ก็ใช้กฎนี้อยู่ดี กฎจักรวาลมีกฎผู้จัดการ ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด และจะประกอบไปด้วยอีก 15 กฎย่อยที่จะต้องทำงานให้สอดคล้องกัน เมื่อคุณเรียนคอร์สนี้จบ คุณจะมีอาวุธติดตัว คุณจะมีผลลัพธ์ทะลุทะลวง และคุณก็จะสำเร็จเร็วขึ้น และคุณก็จะรู้ว่าการทำงานของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เขาทำงานอย่างไร และเราไม่ได้ใช้เพียงแค่กฎแห่งแรงดึงดูดเพียงแค่กฎเดียว เราจะต้องใช้ทุกๆกฎรวมกัน เพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกัน และสอดคล้องกัน และจะทำให้คุณถึงจุดหมายปลายทางและความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ เวลาที่เราจะให้จักรวาลทำงานให้เรา เราจะต้องอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่โปร่งโล่งเบาสบาย ปล่อยวาง ไม่กังวล ไม่ตึง ไม่เครียด และสั่งงานจักรวาลออกไปบางคนอาจจะเขียนโดยเป็นการเขียนใบสั่งจักรวาล ถ้าใครอยากเขียนใบสั่งจักรวาลให้ถูกต้องสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ การที่คุณเขียนใบสั่งจักรวาลนั้น คุณจะต้องมีภารกิจที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คน รับใช้ผู้คน ดูแลผู้คนบนโลกใบนี้และช่วยงานจักรวาลแห่งนี้ คุณอาจจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ คุณอาจจะแบ่งปันข้อความดีๆ คุณอาจจะทำให้ผู้คนมากมายได้ตื่นรู้ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แบ่งปันให้ผู้คนได้คิดดีคิดบวก ทำให้ผู้คนรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปด้วยกันกับคุณ บนโลกใบนี้มีทรัพยากรต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ ทรัพยากรมนุษย์ ทรัพย์สิน เงินทอง อากาศ ทรัพยากรทางธรรมชาติ จักรวาลแห่งนี้มีมากมายเหลือเฟือ เพียงพอให้กับทุกคนทั่วโลก ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันเป็นของเราทุกคนอยู่แล้ว และเราก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นของเราอยู่แล้วเช่นเดียวกัน หากคุณต้องการมรดก หรือสมบัติพระคลังสวรรค์ของจักรวาลแห่งนี้ คุณเพียงแค่ทำตัวเป็นลูกรักของพ่อจักรวาล คุณต้องทำตัวเป็นอภิชาตบุตร ที่คอยทำตัวเป็นเด็กดี ช่วยเหลืองานพ่อ ช่วยเหลืองานจักรวาล รับใช้ผู้คน รับภารกิจช่วยคนทั้งโลกแทนพ่อ แบ่งปันความรู้ เรื่องราวดีๆ แบ่งปันเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เพื่อให้ผู้คนมากมายได้รู้ทางลัดทางลอดนี้ เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปกับเรา โดยที่พวกเขาไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหน็ด ไม่ต้องหนักอีกต่อไป คนที่เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ การที่คุณมีเป้าหมายความฝัน คุณจะต้องนำภาพความฝันของคุณมาทำให้เป็น Dream Board หรือมาติดในสถานที่ที่คุณสามารถเห็นเขาได้ตลอดเวลา หรือคุณอาจจะเก็บรูปที่คุณสะสมไว้เป็นรูปที่คุณปรารถนาไว้ในมือถือ และรันให้เป็นวิดีโอ และดูภาพเป้าหมายความฝันเหล่านั้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในทุกๆวัน และทุกครั้งที่คุณเห็นภาพเป้าหมายความฝันของคุณ คุณจะต้องรู้สึกอิน ฟิน ว่าคุณได้รับแล้ว คุณเป็นแบบที่คุณปรารถนาแล้ว แล้วคุณได้รับสิ่งเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณเห็นเขาแล้ว คุณไม่รู้สึกอะไร คุณเฉยๆ ปล่อยให้ฝุ่นให้รามันเกาะ มันก็จะไม่มีค่าอะไร เพราะจิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพ และจิตใต้สำนึกมีพลานุภาพที่สามารถดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นคุณจะต้องเอาสายตาของคุณดูแต่สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น อยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ ได้ทำ Dream Board เพราะ Dream Board มีความสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า คนที่ทำเท่านั้นที่ได้นะคะ คนที่กินเท่านั้นถึงอิ่ม คนเก่งไม่กลัว กลัวคนไม่ทำถี่ คนทำถี่ไม่กลัว กลัวคนไม่ลงมือทำทันที และเมื่อไหร่ที่คุณรู้คีย์แห่งความสำเร็จ คุณจะต้องลงมือทำทันทีภายใน 24 ชั่วโมง และภาพไหนที่คุณติดแล้วและสามารถดึงดูดได้แล้ว คุณจะต้องนำภาพนั้นออกและนำรูปใหม่ไปติดแทน เพราะจักรวาลได้ทำงานให้คุณเสร็จสิ้นไปแล้ว เพราะถ้าคุณไม่ดึงออก ผลลัพธ์คุณก็จะได้เท่าเดิมและได้เหมือนเดิม ภาพความฝันนะคะ เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ ภาพความฝันเราสามารถจินตนาการอะไรก็ได้ ภาพความฝันมันไม่ต้องเสียเงิน หากคุณไม่กล้าคิด คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้ แต่คุณอย่าลืมนะคะ ว่าโลกใบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ และไม่ว่าคุณจะฝันเล็กหรือฝันใหญ่ จักรวาลแห่งนี้ทำงานเท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าเสียเวลาฝันเล็กอีกต่อไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณปรารถนาอยากได้รถกระบะมือสองสักหนึ่งคัน แต่ในเมื่อตอนนี้คุณรู้แล้วว่า จักรวาลแห่งนี้พร้อมเสิร์ฟให้กับเรา จักรวาลแห่งนี้พร้อมสนับสนุนเรา จักรวาลแห่งนี้พร้อมช่วยเหลือเรา ดังนั้นคุณกล้าคิดเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดง หรือรถเบนซ์ซีรีส์ล่าสุดไปเลยค่ะ คุณอย่าให้เงินในกระเป๋าคุณ คุณอย่าให้ความคิดของคุณมาเป็นตัวบล็อกทำให้ความปรารถนาของคุณหรือความฝันของคุณไม่เป็นจริง คุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในภาพให้ได้ หรือคุณเอาตัวเองไปสัมผัสกับสิ่งที่ปรารถนาของจริง คุณอาจจะไปโชว์รูม ไปดูรถของจริง ว่าของจริงเสียงสตาร์ทรถเป็นแบบไหน กลิ่นเบาะป้ายแดงมันกลิ่นแบบไหน เวลาคุณปิดประตูเสียงมันดังแบบไหน คุณจะต้องอินฟินในทุกครั้งที่คุณไป แล้วคุณก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะ อีกไม่นาน 3 เดือน 6 เดือน รถคันนี้เจอฉันแน่ ภาพเป้าหมายความฝันของคุณ คุณจะต้องมีครบทั้ง 6 ด้านของชีวิต คุณจะต้องมีภาพการเงินว่าคุณต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ การงานของคุณมีธุรกิจแบบไหน หน้าตาเป็นแบบไหน ยอดเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ ความสุขของคุณ คุณต้องการที่จะไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวปีละกี่ครั้ง ไปเที่ยวประเทศอะไร และร่างกายสุขภาพของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน หุ่นคุณเสียหรือเปล่า หุ่นคุณเซ็กซี่หรือเปล่า หน้าคุณเด็กเด้งดึงหรือเปล่า และดูโกงอายุหรือเปล่า และความรักของคุณนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหน เป็นคู่รักที่คนทั้งโลกพากันอิจฉาหรือเปล่า และการแบ่งปันนะคะ คุณคืนคุณสู่สังคมยังไง คุณบริจาคเงินเดือนละเท่าไหร่ คุณสร้างคุณค่าให้กับผู้คนทางด้านไหนบ้าง สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้ คุณก็ต้องช่วยจักรวาลให้จักรวาลทำงานให้คุณได้ง่ายขึ้น โดยการที่คุณทำ Dream Board และนอกจากนี้คุณก็จะต้องทำตัวเป็นเด็กดี ช่วยเหลืองานพ่อ ช่วยเหลืองานจักรวาล พลีกายถวายชีวิตรับใช้ผู้คน ทำให้ผู้คนมากมายได้ตื่นรู้ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด จักรวาลชอบคนมีความสุข จักรวาลชอบคนสนุกเบิกบาน จักรวาลชอบคนดีมีศีลธรรม จักรวาลชอบคนกตัญญู จักรวาลชอบคนที่ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง หมายความว่าปิติสุขบอกรัก กตัญญูรู้คุณระริกระรีและบ้าในความสุขไร้ขีดจำกัด จักรวาลชอบคนนั่งสมาธิเพื่อที่จะได้จูนจิตกับจักรวาล จักรวาลชอบคนที่มีอารมณ์ตื่นเต้นสนุกเบิกบานในทุกๆการลงมือทำ และในทุกๆลมหายใจเข้าออก ถ้าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ จักรวาลก็พร้อมที่จะส่งผลลัพธ์ พร้อมที่จะส่งความมั่งคั่งหรือสิ่งที่คุณปรารถนามาให้กับคุณแน่นอน